วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 106 ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดง พลอยชมพูพียูผ้าใบอายุ 16 ปีสูง 157 เซนติเมตรจากประเทศไทย กับคู่ชกของฝ่ายน้ำเงิน มาลีลัวมาสูอายุ 26 ปีสูง 162 เซนติเมตร มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ วันนี้ไทยกับฝรั่งเศสมาเจอกันนะครับ มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ไทยหรือ ฝรั่งเศสนะครับ พลอยชมพูนี่ชกมา 28 ครั้งชนะ 21 แพ้ 7 ไม่มีเสมอ ส่วน มาลีลัวชกมา 23 ครั้งชนะ 15 แพ้ 8 ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการพิรวันกาญจนะนะครับ กรรมการก็เตรียมความพร้อมก่อนนะครับ เสร็จแล้วกรรมการสั่งลุย มาลีเดินเข้าไปนะครับ มาลีลัวเรียกสั้นๆว่ามาลีนะครับมาลีทีบต่างคนต่างทีบอยู่ มาลีทีบอีกครั้งหนึ่ง มันถึงสองก็ว่าเอาพอโยก็ ถีบไว้โยแลกเข่ากัน สอดแขนกันโยเอากรรมการแยกออกมาก่อน เอาลุยกันไหม มาลีขยับมาลีทีบได้เปรียบส่วนสูงอยู่นะครับ มาลีจากฝรั่งเศสพอชมเตะพนอก ทีบโดนกระจับนะครับไม่มีอะไร มาลีมาทั้งสองก็หน้าเตะตามเอาพอชมก็เตะสวนออกมาเหมือนกัน ยังเดินเข้าไปอยู่นะครับ มาลีหาจังหวะอยู่พอชมเตะพนอกมาลีก็หมัดสวนเข้าไปเลยหาจังหวะแทงเขาสอดมือกันอยู่ไม่แทงเขาไม่ได้หลุดออกมาแล้ว พลอยชมพูก็ รอสวนอยู่นะครับ ทีบพลอยชมพู ยังเก่งๆกันอยู่มาลี โดนเข้าไปโดนมาเตะสวนอยู่พลอยชมพูเตะสวนไว้อยู่ทีไว้ เตะคืนเหมือนกันพลอยชมพูเตะแดกเตะกันอยู่ ยังพยายามหาจังหวะเข้าไปใช้หมัดอยู่นะครับมาลี พลอยชมพูเจาะเล่นพร้อมนอกกันทั้งคู่เลยทีบมาลีมันสองหน้า ยึกใส่กันอยู่ยึกใส่กันอยู่ พลอยชมพูเตะพร้อมนอก ยังเล็งกันอยู่ยังจ้องกันอยู่นะครับ หา วิธีกันอยู่เตะพร้อมนอกเตะไปเตะมาอยู่แลกเตะกัน มาลี โดนถีบไว้อยู่จะเข้าไปใช้หมัด พลอยชมพูก็ไม่กลัวนะครับ ยัง รอสวนอยู่หมดยกที่หนึ่งนะครับ ก็ยังคุชิสูสีกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างเก่งๆอยู่ยังไม่กล้าลุยเต็มร้อยเท่าไหร่ ต่างคนก็ต่างหวังเข็มขัดแชมป์อยู่นะครับ ยังก็ค่อยหาวิธีทีมงานก็ แก้ทางมวยให้อยู่นะครับระหว่างให้น้ำ มาว่าตอนยกที่สองนะครับ กรรมการก็เช็ดนวมเช็ดนายก่อนเตรียมความพร้อมอยู่ พร้อมแล้วสั่งลุยดูยกที่สองกันเลย มาเตะพอนอกมาเหมือนกันพลอยชมพูเอามาเรียกก็เตะขึ้นเอา พยายามจะเข้าไปแทงเขาหาจังหวะแทงเขาเอาแทงโอ้ แลกเข่ากันเลยครับแลกเข่ากันเลยแทงแบบเจ็บๆจัดใส่กันเลย ตอนนี้ กรรมการแยกว่าตอนนี้พลอยชมพูก็แทงเขาได้อยู่เหมือนกัน มาเรียกขยับเข้าไป พลอยชมพูถีบไว้ มาลีมาสองอ้าวแลกเตะกัน หมัดยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับมาลี ยิงหมัดจะโดนถีบไว้ พลอยชมพูถีบอีกครั้งหนึ่งถีบแล้ววนแล้วตอนนี้พลอยชมพูเตะพร้อมนอกมาลีมาสองข้างหน้าแทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดอีกครั้งหนึ่งอ๋อต่างคนต่างแทง แทงเขายัดเข้าไปอ๋อพลอยชมพูแทงแล้วขวางไว้เลยกรรมการแยกมา มาลีเดินมาทีมงานบอกให้ลุยอ้าวตอนแรกเตะกันมาลีมันข้างหน้าเตะพร้อมนอกอ้าวกอดคอได้พลอยชมพูแทงเขา มาลีก็แทงขึ้นเหมือนกันอ้าวแทงเขาพลอยชมพูกั้นไว้กั้นไว้อ้าวแทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา มาลีเดินมา บวกเข้าไปพลอยชมพูเตะพร้อมนอก อ้าวหมัดเข้าหน้าไปแทงเขาไปมาลีแทงเขาพลอยชมพูก็แทงเขาเอาฟันศอกเอามีศอกมาช่วยอยู่ครับมาลีขวางหน้าไว้แทงเขาเข้าไปแทงเขาอีกครั้งหนึ่งเอาพลอยชมพูก็แทงขึ้นโอ้ แลกเข่ากันดูเดือดเลยนะครับตอนนี้ แทงมาแทงขึ้นอยู่ ตัวเล็กกว่าก็ยังแทงเขาได้ดีอยู่นะครับพลอยชมพู มาลีหาจังหวะอยู่ พลอยชมพูถีบไว้มาลีหมัดเราเตะตามเอาแทงเขาเข้าไปมาลีเอาพลอยชมพูก็แทงขึ้นเอาแลกเข่ากันเลยแลกเข่ากันเลยแทงเขามาลีแทงเขาแทงเขาเข้าไปโอ้มาลีพลอยชมพูก็แทงขึ้นเหมือนกันโอ้เขาเต็มๆกันทั้งคู่หมดยกที่สองนะครับ ทีมงานก็เริ่มเห็นทางมวยกำลังแก้ทางมวยให้แล้วนะครับ มาดูว่ายก3ยก4ที่เหลือนี่จะเป็นยังไงใครจะเดินลุยต่อนะครับ ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับยังดูไม่ออกเลยว่า ใครทำได้ดีกว่านะครับ ยังคู่ขี้สูสีกันเลย ว่าตอนยกที่3กรรมการสั่งลุย มาลีก็เดินไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้เดินเข้าไปแทงเขาแทงเขายัดเขาอู่แลกเขากันดูเดือดเลยตอนนี้เขาก็ไปเอ้าใครจะ ทนใครจะยืนให้โอ้มันเขานี่เข้าเต็มๆทั้งคู่เลยเอามาลีก็แทงพลอยชมพูก็แทง กดเข้ามาฟันศอกเอามาลีได้เขา ได้ศอกเชื่ออยู่เอา มันทั้งสองข้างหน้าแทงเขาโอ้มาลีแทงเขาแทงเขาก็ไปโอ้ตอนนี้มาลีใช้ความดุดันแล้วครับตอนนี้ พลอยชมพูจะต้านไหวไหมเอามาลีเริ่มดูทีมงานสั่งให้ด้วยแล้ว เอา พลอยชมพูพยายามจะเตะแล้วถอยนะครับแต่มาลีไม่สนแล้วดึงคอมาแทงเขาให้ได้เอาก็แทงเอามาลีเอาพลอยชมพูก็แทงคืนโอ้แทงแบบยัดเข้าไปยัดเข้าไปเลยเอา มาลีก็แทงมาลีพยายามจะแลกวงในแล้วตอนนี้แทงเขายัดเข้าไป พอวงนอกนี้จะโดนแข้งของพลอยชมพูต้องเข้าวงในแล้วเขาตอนนี้พลอยชมพูเอ้ยมาลีต้องมาพลอยชมพูเตะไว้อยู่มาลีกอดได้ก็แทงเขาเลยนี่แทงเขาเข้าไปเอาพลอยชมพูก็แทงขึ้นโอ้แทงเขาของมาลีนี่แทงเขาเต็มๆเหมือนกันแทงเขาแทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้ ฟันศอกโอ้กรรมการแยกมา ตอนนี้มาลีจะเน้นวงในแล้วพอจะเตะอ้าวมีหมัดเหมือนกันมาลีกอดคอได้อีกครั้งแล้วแทงเขายัดเข้าไป เราก็มาแทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปแทงเขาโอ้มาเป็นชุดเลยฟันศอกด้วยแทงเขาฟันศอกเอามาลีนี่มาเป็นชุดแล้วนะครับพลอยชมพูจะต้านอยู่หรือเปล่าครับพยายามแทงเขาขึ้นเหมือนกันเอามาลีกอดแทงเขาแทงเขากอดโน้มคอมาแทงเขาเอา ลากมาแทงยัดเข้าไปแทงยัดเข้าไปแทงยัดเข้าไปโอ้พลอยชมพูยืนทื่อไปเลยเอากรรมการแยกมาเอาเป็นพลอยชมพูเริ่มมองทีมงานแล้วตอนนี้ มาลีเดินบุกเข้าไป หมดยกที่3นะครับ โอ้ ยกนี้ มาลีแทงเขาได้ดูเดือดขึ้นแล้วนะครับ ทีมงานน่าจะแก้ทางมวยบอกให้เดินลุยแทงเขานะเพราะได้เปรียบส่วนสูงนะครับอยู่วงนอกโดนแข้งของพลอยชมพูหลายดอกเลย มาดูว่ายกที่4นี้ทีมงานจะแก้ทางมวยให้พลอยชมพูยังไงนะครับว่าโดนเข่าไปหนักเหมือนกัน มาว่าตอนยกที่4กรรมการเตรียมพร้อมฟันยางพร้อมเช็ดนวมเช็ดหน้าก่อน พร้อมแล้วสั่งลุยยกที่4มาเลี้ยงเดินแทงเขาอย่างเดิมพลอยชมพูก็แทงขึ้นแทงเขาโอ้แทงเขาพลอยชมพูพยายามจะสู้เหมือนกันนะครับแทงเขามาดูใครจะเข้าตากรรมการว่ากันโอ้มาลีมีศอกช่วยแทงเขาเข้าไปเอา กดแขนไว้อยู่นะครับพลอยชมพูล็อกแขนไว้ไม่ให้แทงเขาได้ถนัดแต่ มาลียังแทงเขาได้ตลอดอยู่นะครับเอาเล่นวงในแล้วตอนนี้มาลี เดินเข้าไป หาจะบอกจับคอแทงเขาเอาพลอยชมพูเตะสวนอยู่แต่มาลีก็มีหมัดช่วยอยู่เอาแทงเขาแทงเขา เอามาลีได้ลูกขยันเขาเอาแทงแทงโอ้พลอยชมพูนี้ ได้ดอก แต่มาลีได้3นะครับเอามาลีทีบมันสองข้างหน้ากอดได้มาพลอยชมพูก็แทงกันมาลีแทงเขาเข้าไปลากคอมาเอา กดมาแทงโอ้ พลอยชมพูพยายามจะขวางแต่ขวางไม่อยู่โดนศอกโดนเข่าเข้าไปโอ้มาลีกดคอลงแทงเขาเลยนะครับ มาลีเดินบุกเข้าไปไหม ศอกอ้าวกอดคอได้แทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปฟันศอก แทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้ ตอนนี้พลอยชมพูนี่แทบจะยืนทื่อเลยนะครับโดนเข่า พลอยชมพู พยายามจะเตะไว้อยู่แต่มาลีกอดได้ก็แทงเขาอย่างเดิมเล่นวงในแทง แทงเข้าไปกรรมการแยกมา พยายามจะกั้นอยู่แต่กั้นไม่อยู่นะครับพลอยชมพู มาลีพลอยชมพูเตะเอามาลีหมัดขึ้นไปกอดคอกับแทงเขาอย่างเดิมแทงโอ้ แทงพลอยชมพูพยายามจะแทงขึ้นอยู่แต่เข่าของมาลีได้หลายชุดกว่าเอาแทงเข้าไป โอ้เข่ามาเป็นชุดๆเลยมาลี เดินบวกเข้าไปมาลีเอาพลอยชมพูถีบไว้ โดนหมัดของ ศอกเข้าไปมาลีทั้งศอกทั้งหมัดเอากดคอมาแทงเขาอย่างเดิมแทงเขาจะเข้าไป ทำการแยกมา โอ้ ผ่านไปยก สองยกมานี้เพลงเขาของมาลีลัวนี่สุดยอดเลยนะครับ เล่นเอาพลอยชมพูตั้งรับแทบไม่ทันนะครับ พอเตะก็โดนหมัดสวนหมัดสวนแล้วก็กอดคอแทงเขาเลย ไม่รู้ว่า ใครจะทำผลงานเข้าตากรรมการมากกว่ากันนะครับเหลืออีกยกเดียวให้แก้ตัวอยู่นะครับ ก็มาดูว่าพลอยชมพูจะแก้ทางยังไงมาลีจะ ตั้งรับยังไงนะครับเหลืออีกยกสุดท้ายให้แก้ตัวกรรมการเตรียมความพร้อมกันเอาให้จับมือกันก่อน ทักทายกันก่อนนะครับ สั่งลุย มาลีเดินเข้าไปอย่างเดิม มาลีว่าไงมาลียึกยึกอยู่ เป็นมาลีถอยบ้างเอามาลีถีบไว้ พอชมพูเตะ มาลีพอชมพูเตะโดนกอดคอแทงเขายัดเขาเข้าไปเอาแลกเขากันศอกมีศอกช่วยนะครับมาลีกรรมการแยกมา มาลียังเป็นฝ่ายบุกอย่างเดิมขยับเข้ามาทีนิดเอาพอชมพูเตะเวิร์ด ตอนนี้พอชมพูเตะ ซ้ายขวาเลย มาลีเริ่มจะผ่อนเกมบ้างเอาจับขาได้ฟันศอกแทงเขาแทงเขา มาลีไม่บุกเท่าไหร่นะครับ ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่มาลีทีบ เป็นมาลีเริ่มผ่อนเกมนะครับตอนนี้ พลอยชมพูเดินบ้างพลอยชมพูเตะเบือดโดนเตะสวนเลย ดึงยักใส่กันอยู่พลอยชมพูเตะมามาลีกอดคอได้ก็แทงเขาแทงเขาโอ้เข่าแล้วคาไว้เลยนะครับ ทีมงานสั่งให้ถอยแล้วนะครับ พลอยชมพูมาลีเริ่มถอยแล้วครับทีมงานให้ถอยจนพลอยชมพูเตะเตะ เป็นพลอยชมพูเดินแล้วมาลีนี่ผ่อนเกมแล้วนะครับเตะพลอยชมพูเตะมาเตะมามาลีหมัดสวน ยังสู้กัน ไปเรื่อยๆอยู่นะครับแต่มาลีนี่ผ่อนเกมแล้วนะครับไม่เดินแทงเขาอย่างเดิมแล้ว ปักหลักรอสวนเลยพลอยชมพูเตะเตะมา มาลีทีไว้พลอยชมพูทีบหน้าเลยโอ้ ทีบหน้าเอาพลอย มาลีศูนย์แล้วจะเอาคืนนะโดนถีบหน้าเดินบุกเข้าไปจะเอาคืนแล้วมาลี เอาหมดยกก่อนนะครับหมดยกกอดกราบขอโทษขออภัยกันเป็น ภาพที่ดีเป็น ไมตรีที่ดีต่อกันครับเป็นการเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันเดี๋ยวกรรมการรวบรวมคะแนนอยู่นะครับก็มาดูว่าใครจะได้รับ การชูมือและได้ เข็มขัดแชมป์ไปครองในวันนี้นะครับ ก็รอฟังคะแนนจากกรรมการก่อนนะครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจอยู่นะครับ รอฟังคะแนนจากกรรมการก่อนนะครับ ก็เป็นนั้นว่ามารีลัวมาสูจากฝรั่งเศสชนะคะแนนไป 49-47 นะครับโอ้ได้ ชนะคะแนนไป อย่างเอกฉันท์นะครับก็พร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์นะครับ โอ้เป็นการ ชิงแชมป์ที่ดูเดือดเลยนะครับ มารีลัวนี่ก็ คว้าเข็มขัดแชมป์ไปครองนะครับก็ยินดีกับมารีลัวเป็นกำลังใจให้ พลอยชมพูนะครับ